มาเลยจ้าพี่ๆคนไหนนะคะมองหาชั้นวางของอเนกประสงค์นะคะหรือว่าชั้นวางรองเท้าวางของนะคะวางกระโปรงกระเป๋าได้หมดเลยแม่วันนี้ราคาเริ่มต้นนะคะแค่103 บาทเท่านั้นเลยจ้านะคะมากดมาเก็บไปได้เลยตะกร้า flash sale มีจำนวนจำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะคุณพี่ขาตัวนี้เป็นชั้นวางเหล็กเคลือบสีเคลือบกันสนิมมาให้อย่างดีเลยนะคะมีให้เลือกทั้งหมด2สีมีสีดำแล้วก็สีขาวนะคะพี่ๆกดเลือกได้ในตะกร้าเลยนะคะแล้วก็มี3ชั้น4ชั้น5ชั้นนะแม่ใครอยากได้กี่ชั้นมากดเลือกได้เลยนะคะวันนี้ราคาเริ่มต้นแค่103 บาทเท่านั้นจากราคาเต็ม399 บาทคุณพี่รีบเก็บรีบกดนะเพราะว่าอะไรเดี๋ยวตะกร้า flash sale เนี่ยมันจะหมดนะคะน้องมีให้แค่จำกัดนะคะหมดแล้วหมดเลยตัวนี้ขายดีมากนะคะคนถามกันมาเยอะว่าเมื่อไหร่จะเปิด flash sale อีกนะคะวันนี้เปิด flash sale ให้แล้วเพราะฉะนั้นคือลูกค้าที่น่ารักของน้องขารีบกดรีบชำระเงินภายในไลฟ์เลยนะตอนนี้เหลือไม่ถึง20ออเดอร์สุดท้ายค่ะพี่ๆจ๋าไวมากนะคะวันนี้น้องเปิด flash sale ให้100ออเดอร์แรกนะคะตอนนี้เหลือ20ออเดอร์สุดท้ายแล้วแม่นะคะตัวนี้รองรับน้ำหนักได้มากกว่า50โลเลยนะคะแข็งแรงทนทานจัดเก็บของได้เยอะมากๆด้านบนเนี่ยพี่ๆสามารถแขวนพวกกระโปรงกระเป๋าก็ได้นะคะแขวนเสื้อแขวนสูทได้หมดเลยนะคะหรือว่าเนี่ยช่วงเนี้ยหน้าฝนจะแขวนเสื้อกันฝนก็ยังได้เลยแม่นะคะแขวนร่มอย่างเงี้ยเนาะได้หมดเลยค่ะพี่ๆค่ะเรียกว่าเป็นชั้นวางของอเนกประสงค์เลยค่ะนะคะราคาดีมากมีให้เลือก2ขนาดเนาะความกว้าง60เซนกับ80เซนพี่ๆมากดได้เลยจะวางรองเท้าวางของที่แบบว่าพี่ๆอยากวางก็คือได้หมดเลยแม่เผื่อใครที่แบบมีกล่องอะไรนะกล่องเก็บของต่างๆนี้เนาะก็สามารถเอามาวางได้เพื่อจะให้บ้านของเราเนี่ยเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะวันนี้ราคาแค่103 บาทคุณพี่จ๋าจาก399 บาทลดไปกว่าครึ่งหนึ่งเลยนะคะคุณพี่ตัวนี้คือคนรีวิวกันเยอะมากๆแข็งแรงทนทานค่ะแม่เป็นวัสดุเหล็กค่ะเคลือบสีเคลือบกันสนิมมาให้แล้วนะมีสีดำกับสีขาวนะคะที่บ้านคุณพี่แต่งโทนสีแดงกดไปได้เลยทั้ง2สีสวยทั้ง2สีเลยค่ะพี่ๆจ๋าขายดีทั้ง2สีเลยนะคะเอาไปแขวนเสื้อแขวนของได้หมดเลยค่ะนะคะราคาดีมากแม่จาก399 บาทนะคะวันนี้เหลือแค่103 บาทเท่านั้นเลยจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางค่ะแม่นะคะจัดส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะคะสามารถสั่งซื้อแล้วไปประกอบกันได้เลยมีคู่มือการประกอบมาให้ประกอบง่ายมากๆน้องตัวคนเดียวก็คือสามารถประกอบเองได้ค่ะแม่วันนี้กดไปได้เลยนะคะจะวางนอกบ้านก็ได้วางในบ้านก็ได้เพราะว่าตัวนี้เขาเคลือบกันสนิมมาให้แล้วพี่ๆไม่ต้องกังวลเลยว่าอุ๊ยช่วงนี้หน้าฝนด้วยใช่ไหมแม่อาจจะมีความกังวลถ้าวางระเบียงบ้านอย่างเงี้ยบางคนอยู่คอนโดวางระเบียงคอนโดอย่างเงี้ยโดนฝนแล้วมันจะเป็นสนิมไหมนะคะไม่เป็นสนิมค่ะพี่ๆสาวเพราะว่าเคลือบกันสนิมมาให้แล้วอย่างดีเลยนะคะรองรับน้ำหนักได้มากกว่า50โลเลยจ้า นะคะ ตอนนี้ตะกร้า flash sale ใกล้หมดแล้วนะคะพี่ๆจ๋าใครที่เพิ่มสินค้าในรถเข็นไว้นะคะ รีบชำระเงินได้เลยนะ ก่อนที่สินค้า flash sale จะหมด แม่ต้องรีบชำระเงินหน่อยนะจ๊ะ